สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันในคลิปนี้เนี่ยเราก็ไปอยู่กับ 7 สิ่งที่ผู้เล่นมือใหม่ห้ามทำนะครับซึ่งไอ้7สิ่งที่ผู้เล่นมือใหม่ห้ามทำอันนี้มันคืออะไรนะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรลงไปใน 7 ข้อนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ช่วง late game ของคุณเล่นได้ลำบากขึ้น หรือว่ามีผลอาจจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำไปนะครับซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันสักนิดนึงก่อนจะไปดูนะว่า 7 อันดับนี้มีอะไรกันบ้าง ใครไม่กด sub ขอให้หลุด rate แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 เรามากันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ หลายๆคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีสิ่งที่เป็นพลังงานในการเอาไปใช้ในการลงดันอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าเรซินแล้วกันเนาะเพราะว่าผมติดมาจากเกนชินโอเค <laughs> ซึ่งในส่วนของเรซินในเกมนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 180 หน่วยต่อวันนะครับ จริงๆก็จะเรียกว่าต่อวันก็ไม่ถูก เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเสียเรซินเนี่ยมันก็จะมีการ generate ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นระยะเวลาหลักนาทีเนาะต่อ1เรซินซึ่งในการฟาร์มของเกมนี้เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ค่าเรซินไปกับการฟาร์มเห็นไหมนี่อันนี้ก็ใช้ 40 เรซินอันนี้ก็ใช้ทีละ 10 เรซินอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้อแรกที่เราจะมาเตือนเนี่ยก็คือผมไม่แนะนำให้คุณเอาเรซินไปลงกับการฟาร์มเงินครับหรือว่าในส่วนของเครดิตตรงนี้ฮะเพราะว่าเครดิตอ่ะคือทรัพยากรที่เราหาได้จากการเดินโลกทั่วไปตีมอนทำนู่นทำนี่เอาเรซินเนี่ยไปฟาร์มในส่วนของพวก สื่อเวทอัพตัวละครหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่ตรงนี้ที่เอาไปอัพอาวุธจะดีสักกว่านะครับหรือคุณจะเอาไปฟาร์มพวกทรัพยากรพวกนี้เพื่อเอามาอัพตัวละครก็มีประโยชน์ยิ่งกว่านะครับเพราะว่าอ่ะเท่าที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าทุกดันที่คุณฟาร์มเนี่ยมันมีโอกาส drop ในส่วนของเครดิตหมดเลยนะครับแค่มันจะไม่เยอะเท่าอันนี้เนาะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกดันมัน drop เครดิตเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณจะต้องไปฟาร์มเครดิตนี่ก็คือข้อแรกนะครับเพราะงั้นก็อย่าเอาเรซินไปใช้กับการฟาร์มเครดิตเนาะมาต่อในหัวข้อที่ 2 กันครับเรายังไม่จบกับหัวข้อของเรซินนะเรซินเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน180 ต่อวันถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่เรซินหมดคุณสามารถเพิ่มได้อยู่ 2 กรณีนะครับคือการใช้ Stellar Jade Stellar Jade 50 อันเนี่ยครับจะสามารถแลกกับพลังงานในการบุกเบิกก็คือเรซินนั่นแหละ60 เรซินได้นะครับซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะอันนี้คือโคตรไม่คุ้มเลยคุณควรจะเอาเพชรเนี่ยไปเปิดกาชาดีกว่านะครับหรือไอตัว field ตรงเนี้ยคุณก็ควรจะเก็บไว้จนกว่าคุณจะเลเวล 40 แล้วปลดล็อก artifact ทองนะครับหรือว่าปลดล็อก Relic ทองนั่นแหละ ซึ่ง Relic ทองเนี่ยมันต้องใช้เรซินในการฟาร์มครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณเก็บ field เอาไว้ไปฟาร์มในตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมาก ผมบอกเลยนะครับ ข้อต่อมาครับผมเราจะมาพูดถึงในหัวข้อของการปั้นตัวละครกันครับ ซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ยจะมีด้วยกันหลายธาตุเลยใช่ไหมแต่เรียกว่าแค่หลายธาตุก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าหลายสายด้วยอีก ซึ่งผมจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยปั้นแค่ตัวละธาตุก็พอ ยกเว้นตัวละคร support นะครับ support ในที่นี้หรือว่าในเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวละครประเภทโล่อย่างมาเจ็ตหรือว่าฮิวนะครับที่เป็นนาตาชาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างเนาะซึ่งพวกตัวฮิวตัวโล่อะไรพวกนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยจะทำลายโล่ได้ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าจะมีจุดเด่นในเรื่องของการ support เพื่อนนะครับกลับกัน ตัวละครที่เป็น support บางประเภทอย่างเช่นในส่วนของแอสตาที่เป็นสายประสานอะไรอย่างเงี้ยเขามีหน้าที่ในการทำลายเกราะได้ดีมาก คุณก็ปั้นแค่ตัวเดียวก็ได้ คุณ get ไหมเพราะว่าแค่เอามาทำลายเกราะก็พอ เพราะว่าถ้าเกราะมอนแตกเนี่ยทุกธาตุตีมอนแรงหมดนะครับขอแค่เกราะมอนแตกก็พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปั้นตัวละครทำลายเกราะธาตุละ 1 ตัวนะครับซึ่งงบถูกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอสตาแอสตาเนี่ยทำลายเกราะง่ายมากนะครับเซอร์วอล ต้านเหิง หรือตัวหลักก็ทำลายเกราะออกมาได้ดีนะครับทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุกายภาพเลยก็เป็นตัวละครที่ทำลายเกราะได้ดีนะครับส่วนใครมีตัวละคร5ดาวทำลายเกราะเจ๋งๆเนี่ยก็เอาไปเล่นได้นะอย่างพวกแบบ Selee หยานฉิงอะไรเงี้ยก็เป็นตัวละครที่เอาไปปั้นได้นะครับเพราะว่าทำลายเกราะได้ดีอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำว่าให้ปั้นธาตุละ1ตัวพอนะครับในเรื่องของพวกตัวละครทำลายเกราะเนาะแต่ไม่จำเป็นต้องรีบปั้นก็ได้นะครับปั้นแค่ตัวที่จำเป็นก่อนก็ได้ แต่อย่าปั้นทุกตัวพร้อมกันนะเนี่ยเห็นไหมผมทิ้งหลายๆตัวไว้เลยนะครับก็คือทิ้งไปที่เวล1เลยเพราะว่ามันเปลืองสมุดครับเกมนี้หาสมุดอัพตัวละครในช่วงต้นเกมยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอัพแค่ตัวที่จำเป็นเท่านั้นครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่างอาร์เคดครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ
เรามาถึงหัวข้อที่ 3 กันนะครับผมนะนั่นก็คือในส่วนของการแลกเปลี่ยนจากร้านค้าครับ โดยการแลกเปลี่ยนจากร้านค้าเนี่ยทุกครั้งที่คุณสุ่มกาชาเนี่ยครับคุณจะได้ในส่วนของเศษพวกนี้มาอย่างเช่นแบบ Undying Starlight หรือว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Undying Ember นะครับซึ่งไอเศษพวกนี้เนี่ยผมไม่ห้ามนะครับคุณจะแลกอะไรในนี้แลกได้เลย คุณจะแลกนู่นนี่นั่นคือมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับในส่วนตรงนี้แต่ว่า ร้าน Starlight ตรงนี้เนี่ยครับคือผมแนะนำว่าคุณเก็บดองในส่วนของ Undying Starlight เนี่ยให้เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแบบว่าไปกดพวกกาชาหรืออะไรพวกนี้มานะ คือหมายถึงว่าอย่าเอาเศษเกลือไปแลกบัตรสุ่มอันนี้คือที่ผมจะสื่อ อย่าเอาเศษเกลือไปแลกบัตรสุ่ม แล้วก็อย่าเอาเศษเกลือไปแลกไอ้ตัวพวกนี้ จริงๆตัวพวกนี้ก็ไม่ได้ห้ามขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขาดตัวไหนที่มันจำเป็นจริงๆอย่างเช่นเซอร์วอลทำลายเกราะได้ดีอะไรเงี้ยก็น่าแลกมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่น่าแลกสุดเนี่ยคือพวกอาวุธ 5 ดาวครับ หรือว่า Light cone 5 ดาวนั่นเอง คือ Light cone 5 ดาวเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นง่ายมาก เพราะเกมนี้พวก base stat ต่างๆเนี่ยมาจาก Light cone ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือมีผลเยอะมาก แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเศษเกลือเยอะๆเนี่ยก็เอามาแลกในพวกนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าตัวละครแล้วก็ดีกว่าบัตรสุ่มด้วยถ้าเป็นร้าน Ember ก็คือเลือกบัตรสุ่มให้หมดก่อนแล้วที่เหลือคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ดองไว้ก็ได้ไว้เผื่อแบบตอนมันรีอะไรอย่างนี้นะฮะ มาต่อกันในข้อที่ 4 กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเหรียญเฮอร์ท่าที่เราได้จากการลง Simulate Universe นะครับ ซึ่งไอตัวของบัตรเฮอร์ท่าหรือว่าเหรียญเฮอร์ท่าที่ผมพูดถึงเนี่ย คือมันสามารถเอาไปแลกในส่วนของอาวุธ 5 ดาวได้เว้ย แล้วมันไม่ได้แลกยากเลยแค่คุณผ่านในส่วนของ Simulate สัก 4 ชั้นเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งในส่วนของข้อห้ามที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือการห้ามเอาในส่วนของบัตรตรงนี้ไปแลกบัตรสุ่มกาชาโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบัตรสุ่มเทาอันนี้มันไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็ถ้าเทียบกับพวกอาวุธ 5 ดาวเนี่ยคือเราเลือกอาวุธ 5 ดาวมาคุ้มกว่า แล้วอาวุธ 5 ดาวพวกนี้เนี่ยครับมันดีทุกอันเลยนะ และมันขัดค่อนข้างที่จะง่ายมากๆครับ เพราะว่าในส่วนของอันนี้เนี่ยตัวของ Super Imposter อันนี้ครับมันเป็นเอาไว้ขัดนะครับก็คือเอาไว้ขัดเกลาพวกอาวุธพวกนี้นั่นแหละ ซึ่งก็ต้องแลกหลังจากที่เราได้อาวุธเนาะจริงๆผมแนะนำว่าแลกให้ครบ 3 อันก่อนแล้วค่อยแลกขัดนะครับ น่าจะดีกว่านะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ Relics กันครับ Relics เนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นในเกมนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Relics เนี่ยครับมันมีด้วยกันหลายระดับมากเนาะ ต่ำสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเกมนี้ 2 ดาว หรือต่ำสุดคือ 1 ดาวว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมไม่เคยเห็น 1 ดาวเลยมั้งน่าจะเห็นต่ำสุดก็สีเขียวนะครับ เอาเป็นว่ามันจะมีระดับเขียวฟ้าม่วงแล้วก็ทองนะครับ ก็คือเรียงดาวไปเลย 2 3 4 5 ดาวนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ในส่วนของ Relics ที่เราใช้เนี่ยครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดคุณไหว ผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพ Relics เลยจนกว่าคุณจะได้ Relics สีทองนะครับ เพราะว่าทรัพยากรในการอัพ Relics ของเกมนี้เนี่ยครับมันให้มาน้อยมากๆ ก็คือเนี่ยประเด็นว่า ID ผมยังไม่มีแบบไอที่มาเป็นเม็ดเม็ดแบบว่าหินเอาไว้อัพ Relics เลยเห็นไหมเพราะว่าผมใช้ไปเยอะมากนะครับ จากการอัพแบบว่าพวก Relic สีม่วงนี่แหละ ซึ่งที่ผมจะห้ามเนี่ยก็คือ ผมไม่แนะนำให้คุณอัพ Relic 3ดาวแบบนี้ไหมให้ไปอัพก็อัพทีเดียวแบบสีม่วงไปเลยนะครับยกเว้นว่าคุณจะไม่ไหวจริงๆถึงจะอัพเนาะหรือว่าเกลือมากๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง Relic สีม่วงเนี่ยมันปลดล็อกค่อนข้างไวเพราะงั้นคุณไม่ต้องห่วงยังไงคุณก็ได้ใช้ไวอย่างแน่นอน แล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับเอาไปสักแบบเวล9เวล6อะไรเท่านี้มันก็สามารถผ่านตัวของคอนเทนต์ได้แล้วนะฮะเนี่ยอย่างพวก Relic 3ดาวพวกนี้ไม่ต้องไปอัพนะครับเพราะว่ามันสิ้นเปลืองในส่วนของแร่อัพเนาะเอาไปอัพพวก 5 ดาวดีกว่านะครับและมาถึงข้อที่ 7 กันครับผมคือจริงๆ ข้อที่ 7 เนี่ยจะไม่เชิงเรียกว่าเป็นข้อห้ามเนาะเรียกว่าเป็นการเตือนคุณมากกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นในส่วนของ Simulate Universe เนี่ยครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยอ่านในส่วนของ พวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้ ดีๆนะครับ อย่างเช่นในส่วนของเรื่องของ path อะไรเงี้ยก็อ่านให้ดีด้วยนะครับ คือทุกตัวอักษรเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าเกิดคุณไม่อ่านเนี่ยบางทีคุณเลือก สายผิดไปแบบไปดูไกด์ YouTube มาอะไรเงี้ย คือบางทีอ่ะ buff ที่เราได้กับ buff ที่ใน YouTube ได้เนี่ยครับมันต่างกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราอ่ะจะต้องอ่านนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมเล่นสายอนุรักษ์ใช่ไหมเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งอ่านว่าเออคุณจะเอาอะไรดีไม่ใช่อยู่ๆว่าแบบว่าไม่อ่านแล้วก็ติ๊กๆไปเถอะอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเลือกอันที่มันค่อนข้างจะแย่กับสายมานะครับ อย่างเช่น ตัวของสายที่ผมเลือกมาเมื่อกี้เนี่ยคือสายอนุรักษ์ใช่ไหมซึ่งตัวของ buff การ์ดที่เรามีในตอนนี้มันไม่มีอนุรักษ์เลยเว้ย เพราะงั้นเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งอ่านทีละอันหรือว่าอันไหนดีสุด อย่างเช่นสำหรับผมเนี่ยในตอนนี้ที่ในสายตาผมก็น่าจะเป็นชิ้นนี้นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครถูกโจมตีจนตาย มันจะไม่ตายเว้ย แต่ว่าจะฟื้นฟู HP ขึ้นมา 1%ก็คือ ชุบชีวิตขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือมีค่านะครับ ก็แนะนำว่าให้อ่าน buff ดีๆ อ่านการ์ดดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงไปเล่นในโลกนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 7 สิ่งที่ผู้เล่นมือใหม่ห้ามทำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าหากชอบนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมนะครับ ใครที่คิดเห็นอะไรยังไงเนี่ย หรือว่าเขียนว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมขอลาไว้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.